นี่
อืม
กดว่าปิ่นหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันโดนทับ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัส เหี้ยมีคนตายในคอมพานีด้วยวะ
ต้องเป็นคนยังไง
What the fuck
ดงดอนกี้ทับ
เออโดนดองกี้ทับไอ้เหี้ย
แล้วบางทีเราควรจะแยกกันไป
เออแยกกันสองทีม
แต่ก็ทีมประตูหนีไฟก็เหมือนเดิม
มองหน้ามองหลัง ไปสองคนแล้วมองหน้ามองหลัง
เอาอะนะ
โอเค
เฮ้ย แล้วทำไมปิ่นนั่งอยู่อย่างงี้วะ
กูตั้งใจ
เปลี่ยน skin ก่อนแป๊บนึง
พร้อมแล้วบอกแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยว
ไปนะ
ไปเลย
ไม่ได้
เฮ้ยมีนัดแคกอยู่ข้างบนหัว
วิลลี่ยิงเลย
เนยมันเดินไปแล้วนะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมีนัดแคก เหี้ยแม่งนัดแคก
โอ้เอา
นัดแคกตาย
สองตัวเลยเหรอ
เอ้า
อ้าว
อ้าว
แล้วทำไมภูมิตายวะ
นั่นดิ
กูเปล่าอันเนี้ยอันนี้กูไม่ได้ยิน
กูว่านัดแคกจริง
ไอ้ภูมิเดินมาใกล้โดนปืนกูหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้
ไม่รู้อะ
โอ้วายไม่กูตาย
ปืนมันยากจังวะ
ไอ้เหี้ย
ตายเพราะอะไร
ปืนสี่คนไม่
เหมือนโดน
work
นัดแคกยิงหรือเปล่าเนี่ยแต่นัดแคกมันอยู่ไกล
ตัว
ดูไม่
เลยยิง
กูเต็มแล้ว
ออก
อ๋อน้องหางกลม
ที่นี่ว่า มันไม่อันตรายขนาดนั้นข้างนอก
ก็จริง
โอ้ตัวหนัก
เฮ้ย
ไม่ต้องละ
เหี้ยแม่ง
โลกเริ่มโลกแล้ว
เอาไปไม่ได้วะ
โลก เข้าไปปุ๊บแล้วปิดประตูทันทีจะทำได้ไหม
ตามิน่ามาเร็วๆตามิน่าไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ ไอ้ โคกแตกเลย
ไอ้ เหี้ยลุงนี้กูขึ้นไปยืนข้างบนเดี๋ยวไอ้สัส
เกือบแล้ว
ไอ้ควายเอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรมันถาโถมกูหลายตัวแล้วนัดแขกมาเป็นกองทัพเลยสัตว์
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ห้าตัว
อีเหี้ยเอ้ยเว้ย แม่งเมื่อกี้รู้งี้กูบินขึ้นข้างบนเดี๋ยวเอาโหลบ50,000พ่อตาย
กูอย่างชอบ
ทำไม อยู่ไม่ได้ อืมเลือกอะไรอยู่วะเตะ
ซื้อของไง
อ๋อ ไม่มีของว่ะ เออ เฮ้ย
ก็
ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วแม่งลูกซองแม่งยิงกับเพื่อนไม่ได้แม่งเฉียดนิดเดียวแม่งก็ตายเหี้ยเอ้ย Jester ปัน Jester ปัน
ไอ้
Jester ปันไอ้เหี้ยปิดระวัง
โอเคโอเคโอเค
กูว่านะกูเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า
Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
ยืนยันที่จะไม่ปิดใช่ไหม
เดี๋ยวหมาก็มาออกกันตรงเนี้ยตอนเราจะออกอะ
ปิดเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวหมามาแบบ แล้วมันติดไงวะ อ๋อมาเชื่อมกับประตูเฮ้ยระเบิดระเบิดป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 ิด เหี้ยระเบิดที่พื้น
ทำ
ทางนี้คือทางเข้าจ้า อุ้ยแม่
งั้นแกก็ต้องลง
เฮ้ย เหี้ย
แล้วไม่ปีนตายทันทีเลยอะ
เออนั่นดิ
แค่แมงมุมมานะ
เปิดประตูเข้าไปมันก็ยืนอยู่เลย
หรือ
กูมีไข่อีสเตอร์อยู่
อืมเมื่อกี้ที่กูยิงแมงมุมคือปิ่นตายได้ยังวะหรือมันเป็นเพราะกูยิงวะ
ในตัวกูมีไข่อีสเตอร์ลองค้นดูนะ
เฮ้ยเฮียมีเสียงจากพระเจ้าวะ ปิ่นบอกว่ามีไข่อีสเตอร์ว่ะ
แมงมุมน่าจะกินไปแล้ว
นี่ไงกูถืออยู่
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วินนี่ยิง
มึงเตรียมตัว
เออ
เออดีให้คนหน้ายิงนะ
เออ
จะลืมนะ เฮ้ยเฮ้ยอีสเตอร์ไอ้เหี้ยเอาไง
ยิงเราหนีเหรอยิงได้ป่ะหรือว่าไง อุ้มมันมาดิ
เนี่ยจะอุ้มไหม
ยิงยิงยิงแม่งยิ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 ง
เฮ้ยเขย่าเขย่า เขย่า เย็นแม่มันหลายอีเวนต์เนาะ เฮ้ยน่ารักแกกับน้อง <laughs> กูอยากฆ่ามันตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นเด็ก
ยิงอะไรวะ
พวกมึงยิงกันไม่สนใจมึงยิงกันไม่สนใจอีเด็กน้อยเหี้ยนี่เลย ชิบหายแล้วเขย่าไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย
อ้าวเตย
เหี้ย เอา
เตยหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเก็บอีเตอร์ไว้ภูมิเก็บไข่อีเตอร์ไว้
อุ้ย
โอ
อุ้ย้
ยพวกมึงนี่ก็เนาะมากันเยอะชิบหาย
อีกแล้วเป็นแบบนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจังหวะนรกสัตว์
เป็นแบบนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยที่แม่งแบบมันออกันทีเดียวแล้วก็ตายกันรัวๆไอ้เหี้ย
หลายอีเวนต์จังวะ
เออพอถือปืนแล้วตายกันรัวๆเลยว่ะกู
โอ้ยเด็กเหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยมันไกลเกินไป เหี้ยแบกกระดาษชู่ไม่ได้
ทิชชู่นี่แม่งของที่ทำมาเพื่อแบบ
กูยังงงเลยว่าแบบมีของให้เลือกตั้งหลายอย่างไม่เอากระดาษทิชชู่ หรือเพราะมันแพงกว่า
ก็อาจจะใช่แต่ว่าถ้าเกิดถือของเต็มมันก็ไอ้นี่ไม่ได้ปะอะไรนะ
เหี้ย โอ้ 6,000
ก็ใช้ jetpack ไม่ได้อืม
ใช่ถ้าถือของเต็มก็ใช้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
jetpack ไม่ได้ก็ตายอยู่ดี